ยกมาแล้ว ไปย่อมา ย่อมา นั่นละ เอาตั้งไว้ตรงนั้นละ บ่ยกพาเข้าพาเวน ให้เชิญลูกหลานเข้ามา ญาติมิตรพี่น้องมาจุดธูปจุดเทียนให้คุณพ่อคุณแม่นั่น ตั้งหั้นละ ตั้งต่อหน้าลูกเพิ่นนั่นแหละ ตั้งโลด เชิญลูกหลานเข้ามาเด้อ หันลำโพงมาหาแหน่จักหน่อย ปิ้นหน้าลำโพงมาให้หน่อยหนึ่งนะ อวยหน้ามันลบมาหาหน่อยหนึ่งเด้อ ลบมาทางเต็นท์หน่อยหนึ่ง เออ พอ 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 นั่งลง เก้าอี้ก็ได้ เอาเก้าอี้นั่ง เก้าอี้นั่ง จะพึ่งปัก จะพึ่งปัก ไอ้ประนมมือไว้ซะก่อน จุดเอาผู้ละดอก จุดนำกันแล้วก็แจกออกก็ได้ เอาเก้าอี้หันเข้าไปหาลูกพ่อแม่นั่นแหละ เอาหันหน้าเข้าไปหาผู้ ใครมีโทรศัพท์ก็ไลฟ์สดไว้ฟังเด้อ 1 ปีมันจะระลึกให้เราหนึ่งครั้ง ผู้ใดมีคลื่นโทรศัพท์ก็ไลฟ์สดในเฟซบุ๊กไว้ เพราะว่าปีหนึ่งมันก็มาหาเฮาเทื่อหนึ่ง จุดนำกันแล้วก็แจกออกก็ได้ ประนมมือขึ้นเด้อ นั่งลงประนมมือ อ้าว รออยู่บ่เป็นหยังดอก รำลึกนึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่ บ่มีพ่อบ่มีแม่ บ่มีเฮาผู้เป็นลูกเป็นหลาน สืบต่อวงศ์วานต่อไปภายหน้า ย้อนเฮามีเพิ่นจั่งมีเฮา เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ก็ส่ำเห็นลูกเห็นหลาน พ่อแม่บ่เคยนำความเสียใจมาหา หรือว่าให้เบิ่ง แม้กระทั่งความว่าเป็นตัวอย่างไม่เคยมี ลำบากตรากตรำพ่อแม่บ่ให้ลูกเต้าฮู้จักนำ แต่ความลำบากนั้นอยู่กับพ่อกับแม่ ความสบายนั้นมีให้แก่ลูก เพราะนั้นมื้อนี้ก็เช่นกัน เฮาทั้งหลายรำลึกนึกถึงในส่วนบุญคุณของผู้พ่อผู้แม่ เฮ็ดบุญให้ทำบุญหา ระลึกรู้แล้วก็ทำตามอุทิศไป เอ้า แจกออกไปเด้อ ธูปนั่น เอ้า ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตาม อิมัสสมิง ฐาเน คุณพ่อสมภาร คุณแม่จำรัส พันสวัสดิ์ มรณะโลเก สัพพวัตถุ ทานัง สังฆัสสะ นิยาเทมะ อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย สาธุ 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 ขออุทิศทานในการวันนี้ จงสำเร็จแก่ดวงวิญญาณ คุณพ่อสมภาร พันสวัสดิ์ แม่จำรัด พันสวัสดิ์ ผู้ที่ทำกาละจากโลกนี้ หนีไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ขอให้บุญนำพาดวงวิญญาณไปสู่สุคติ คือโลกสวรรค์เทอญ อธิษฐานไผมัน นมหาบุญคุณพ่อแม่ ปักธูปลงในพาข้าว ประนมมือไหว้ ฮอดยามเอิ้นเอิ้น ยามบอกบอก เพิ่นมากินข้าวกินน้ำเนาะ ลูกนำหลานนำพี่นำน้องเด้อ พนมมือไว้ก็นั่งอยู่ตรงนี้เด้อ บัดนี้นะ ตอนนี้พอแต่ตั้งนะโมแล้วสามที สิได้ว่าข้าสิฮ้องเรียกเอิ้นนะ วิญญาณท่านดอกผู้ตาย ว่าดวงวิญญาณพ่อสมภารแม่จำรัด พันสวัสดิ์ พ่อสมภารแม่จำรัดเอ้ย บัดหมู่เจ้านี่ตายไปแล้ว พ่อสมภารแม่จำรัดเอ้ย บัดหมู่เจ้านี่ตายไปแล้ว ถืกไฟเผาร่างจูดเจียง มีแต่โกศกระดูกเจ้า เหลือแต่ฝุ่นกระดูกเจ้า ยังแต่รูปภาพเจ้า พอให้มวลเด้อลูกเต้า เคยไปได้ลำแยงแน่ พ่อสมภารแม่จำรัดเอ้ย บ้านเพิ่นออกไปให้ ก็ยังฮู้กลับมาบ้านเพิ่นนี่ ไปนาก็ยังฮู้ดอกต วบ้าน มาดอีพ่อสมภารแม่จำรัดค่อยนี้ บาดว่าดวงวิญญาณ พ่อสมภารแม่จำรัดเอ๋ย จากหมู่เจ้านี้ ไปเด้อลงดาว ทางใดน้องมิตรจิเลียงลูกหลานของอยู่พี่ พี่น้องคอยเด้ออยู่บ้านนี่ของแล้วกระเป๋าได้ เห็นแต่หน้าพี่น้องอ้าย จักพ่อแม่น้อไปใส่ ค่ำแลงลงสั่งมามิดลูกคิดนำบ่มีแล้ว จักไปทางใดแล้ว บ่เห็นเวงบ่เห็นไง สั่งมาปาลูกเต้าหลานน้อยพี่น้องไว้ ให้ไทบ้านเพิ่นนั่งมองเน่ พ่อสมภารแม่จำรัดเอ๋ย พ่อสมภารแม่จำรัดเอ๋ย บัดหมู่เจ้าเนี่ยตายไปแล้ว ไปเลยเลย โลดบ่ลำ บ่คิดนำลูกเต้าพี่น้องนั่งอยู่บ้านเนี่ย ทางเพียงได้จมหา มวลลูกหลานอยู่พี้คิดฮอดเจ้าหลาย แทบสิเป็นปองบายหาอยู่วังวันศีล ถ้าได้ยินเสียงเจ้าหัวหลาน นี่กล่าววอนดอกวันอื่นเน ว่ามาเด้อ ว่าเชิญเด้อ ดวงวิญญาณพ่อสมภารแม่จำรัด พันสวัสดิ์ มาเด้อ เจ้านั้นมาเอาทอน ถ้าแม่นกำลังนอน วิญญาณท่านให้ฟ้าวตื่น ขอให้ฟ้าว ลุกขึ้นเน มาตาแปงเน ฟ้าวแต่งตัวปอบเมียเน มาแต่งตัวโกโก้ ขึ้นไปเบิ่งเทิงเวหา ไปเบิ่งฝูงเทพาอยู่สวรรค์วิมานกว้างเน พ่อสมภารแม่จำรัดให้หมู่เจ้าเอิ้นกันมาเอาตอนนี้ มีทั้งมวล พ่อสมภารแม่จำรัดเอ้ย เจ้านั้นมาเอาตอนนี้ มีทั้งมวล มีทั้งมวลเอ้ย สาดเสื้อบังสกุลมวลลูกเต้าลูกหลานพี่น้องกากตกแต่งไว้ มีทั้งผ้าดอกมีไม้ปอเปียในมื้อนี้ลูกหลานเจ้าเขยเจ้าใภ้เจ้า เพิ่นนักตกแต่งไว้พร้อมทุกอย่างมีหมด พี่น้องใจละละทดก็นั่งรอคอยเจ้า พี่น้องเฮามาพร้อมทั้งน้ำหอมเพิ่นก็ได้ส่งโกด คนก็หลั่งไหลหลายเข้ามาเต้าดอกความบุญ ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อดวงวิญญาณพ่อสมมา พ่อสมภาร แม่จำรัดพันสวัสดิ์ มาเด้อเจ้าให้มากินข้าวในพระเว ลูกหลานแต่งมีทั้งอ้อมหอมแกง มีฟักแฟงแต่งน้ำเต้ากะไหลล้น ดอกสูแนว ในมื้อนี้พี่และน้องญาติมิตรแต่งกองพลา ส่งไปหาดวงวิญญาณพ่อแม่สุขสบายบ้าง ว่ามาเด้อพ่อสมภารแม่จำรัด มาเด้อ มาเอาบุญไปจ้าง ยอมเพียงบ้าน ท่านผู้ใหญ่จ้างให้เพิ่นมาไป ทั้งวิมานพันฟ้า ไปรอทางเมืองหน่วยดาว คิดเห็นเด้อ คิดเห็นเด้อข่าวตั้งแต่กี้ พ่อแม่อยู่เป็นคนเคยอาศัยแพงฮักได้เพิ่งกันแต่พองมวย เคยได้อาศัยช่วยทำการงาน ทำการงานก็ยังได้สร้างกัว ค่ำแลงมาพอกินข้าวฮ่วมพา แม่กินปลาฮ่วมถ้วย กินกล้วยดอกฮ่วมเครือ แน่ ในมื้อนี้เจ้านั้นไกลเด้อไปนา บ่โง่มา เจ้านั้นไกลเด้อไปนา บ่โง่มาบ้านของเก่า แม่นไผๆก็คิดเห็นตั้งแต่หน้าเจ้า บ่มีมือว่าเสียนพ่อแม่เอ้ย แน่ ในมื้อนี้ ในเทื่อนี้ ในตอนนี้ ลูกหลานพี่น้องนี่ กากแต่งดอกพาเวน แน่ เคนประสงค์ในฐานะมอบเวนไปหาเจ้าแน่ ให้เจ้ามากินข้าวในพาเวน ลูกหลานได้มอบส่งอานิสงส์ในเทื่อนี้ถวายให้ดอกสู่แนว อ ถ้าแม่นมาฮอดแล้ว ให้หมู่เจ้าน่ะนั่งลงกินซาเด้อ ลูกหลานน่ะยอผ้ายกดอกแต่งผ้ามาวางตั้งเน มีทั้งมังสกุลพร้อมปัจจัย เงินทองลูกหลานได้อุทิศส่งเอาไปเป็นเด้อค่าจ้าง ทางไปขึ้นเนสู่สวรรค์ ในมื้อนี้ มีไปหมดตลอดสิ้นของเจ้ามักกะทันนา ผ้าไหมคำเพียงว่าเครื่องไทยทานพร้อมเน มีทั้งปราสาทเผิ้งปราสาทมุงเทียนเน ให้ได้เป็นเฮือนหอดวงเมื่อบัดเมืองฟ้า ในมื้อนี้มวลลูกหลานก็จึงได้คิดเห็นนา อนิจจังสังขาราใต้ลุ่มฟ้า มันบ่เที่ยงมาฮอดแล้ว อย่าใจค่อยอย่าใจเงียง ตั้งสติเที่ยงมั่นเน สัญญาตั้งดอกต่อบุญเน พ่อแม่เอ้ย เน สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ดวงวิญญาณพ่อสมภารแม่จำรัด พันสวัสดิ์วานี ถ้าหากมีชาติหน้าพุ้นบุญในต่อ ตามติดเด้อพ่อแม่เด้อ บังสกุลโมทนา จงเกิดผลนอดลช่วย คอยอำนวยความสุขให้ดวงวิญญาณพ่อแม่นี้ จงสุขยิ่งสุขยิ่งลูกและหลานพี่และน้องเน เนาอยู่บ้านเน วิญญาณทานเน อย่าห่วงหาพ่อแม่เอ้ย เน ของบุญมื้อนี้หน้ามื้อหน้าถวายพระพร้อมเณรเทนเน ให้ได้เป็นอานิสงส์ส่งไปนำก้น จงได้หนีไปพ้นอบายภูมิทั้งสี่ มีสุขกะอยู่ล้นกะเลยล้นละเหลือละประมาณเน พระลาทานในวันนี้ บารมีจงเกื้อก่อ มาละเว้าเสด็จดวงวิญญาณพ่อสมภาร พันสวัสดิ์ แม่จำรัด พันสวัสดิ์ กองบุญตั้งอยู่ท่า อย่านานสาให้ตาวมา เน สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ถ้าหมู่เจ้านั้นมาฮอดแล้ว ให้หมู่เจ้านั้นนั่งลงกินซาเด้อ เน ลูกหลานเฮ็ดแกงเค็มเติมน้ำ ถ้ามันจางหมู่เจ้านั้นเอาเกลือเติม กินข้าวแล้ว อย่าสะลืมเด้อลืมน้ำ สาแล้วอย่าฟ้าวไป ใจเย็นๆ ก็ได้คอยตะเบิ่งแนวงาน มื้อนี้เพิ่นนั่นพากันจ้างเด้อ หมอลำดีเจ้าเบิ่งคันแม่นมื้อเช้า ตักบาตรหยาดน้ำ รับปลาผลทานเสร็จเรียบร้อย จั่งไปขึ้นเด้อสู่สวรรค์พ่อแม่เอ้ย สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เงินและทองมวลลูกหลานกะทานให้ ทั้งปัจจัยเพิ่นก็ได้กำวาน อีกวัตถุไทยทานอันเป็นของทุกสิ่งสิ้นทวินให้ ป้อนใส่มือ พ่อแม่เอ้ย เงินและทองว่านี้เจ้านั้นเอาไปซื้อ จ้างหม่องอยู่เทิงสวรรค์เต็มนวล อีกแปรพันอาภรณ์ฟูกหมอนเป็นของใส่ ให้เป็นของมีคุณค่า ด้วยบุญญาแปรสภาพ ให้เป็นของทิพย์ล้วน อย่าสูญเสียง ขาดเป็นเป็นนวล ศีลทานอย่าได้เว้นอบายสีจงหนีไกล ชาติต่อไปภพสิมา วัฏวนหมุนเปลี่ยน สาธุ สาธุ สาธุเด้อ พ่อสมภารแม่จำนัดพันสวัสดิ์ ชาติมาทั้งหน้า อนาคตาชาติใหม่ เฮาจึงไปเกิดร่วมมันคันเขา ร่วมสกุล สำหรับชาตินี้นั้นก็ได้ร่วมสกุลโกกปอบแม่ พญากำน้ำโยกปากไปไล่เว้น เคราะห์หรือเข็ญจะนำต้องกองพลา ทั้งมวลในน้ำส่วนไปน้ำทรง ขึ้นสวรรค์ไปยงยง สมกับความลูกเต้าเพิ่นทานให้ ผูกแขนให้กันเด้อเจ้าภาพ ได้ส่งหานั่นละนะ จะเดิน เอาละเด้อจมเด้อ ในตอนนี้ก่อนสิจากไกลนี้ อาตมานี้สิได้อวยพรให้ ชัยโยสิทธิโชคเด้อพ่อแม่เด้อ ความทุกข์โศกโรคร้ายอย่ามาใกล้ห่างนี้ เจ้าภาพศรัทธาทำบุญแล้วมื้อนี้จงมีแต่ความสุขพ่อแม่เอ้ย อันตรายภัยทุกอย่างจะมีมาต้อง ทั้งจองอย่ามาใกล้จังไรอย่ามาพา ศีลธรรมอย่าสมาพามังเน ศรัทธาทานยุ่งดี บุญมื้อนี้ตั้งต่อใจจง ใจประสงค์หาผลทาน เจตนาวางไว้ อุทิศไปถึงทานดวงวิญญาณ พ่อสมภารแม่จำรัด พันสวัสดิ์ผู้ที่ไกลไลลาดอกห่างหนีไกลแล้ว บุญเท่านี้ทานไปหมดตลอดสิ้นสรรพสิ่งสัตว์สา ทานให้กับบิดามารดาปู่ตาที่ตายแล้ว อย่าสมีคำแข้วข้างไข่ไก่ห่าง บัดจะยกยังเยินกุศลอยู่ให้สมน้ำแน่ เป็นจะไดล่ะพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลาย หลานทั้งสามกระจามา คู่สันเสมอด้านเลย อันว่านิทานธรรม หรือนิทานนิสานเรื่องกระจาไปคู่สบอน ขอให้โยมเขาแจ้งนะ ถ้าเลี้ยงขอคู่สุแนว มื้อนี้นั่นสิห่างลากันเด้อพ่อใหญ่ เด้อแม่ใหญ่ เจ้าหลานทั้งสามองค์ หันหลังกลับเต้าคืนออกเมื่อบ้านเลย จำมาเด้อโยมท่าน ศรัทธาท่านจำไว้แน่ เจ้าหลานพระอาจารย์มหามรเทพ พระสัมปันโน วัดบ้านโนนเพ็ก ขึ้นตำบลโนนเพ็ก อำเภอพยุห์ ศรีสะเกษ มิ่งบ้านในจำไว้ ดอกสุคน นี่ละวัดมิ่งต้น โยมเจือจำเอา โยมเอ้ย จากคณะสายทานเสียงธรรมได้เจือจำตนคา มื้อนี้นั่นสิได้ลาขึ้นบ้านลำนวนคำกำเขตที ดูเวลากับลงพอดี สิได้ลากันพวกเจ้ากะโยมเฒ่าผู้แต่งทาน สาธุ สาธุ สาธุเด้อ คุณโยมเอ้ย คุณโยมท่าน ทำทานแจกแบ่ง ให้แก่สงฆ์เนาะข้าเจ้าผู้ทรงสร้างสืบศีล โยมเอ้ย บุญเมื่อนี้ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ บุญเทื่อนี้ ไผที่ทานบาทหนึ่งให้ขึ้นสู่พระนิพพานเด้อแม่ใหญ่เด้อ ไผผู้ทานสลึงให้สู่ดาวดึงส์ฟ้า สำหรับผู้บ่มากะสินั่งปวดขาอยู่หั่นละแม่ใหญ่ เมื่อเด้อ หยอกซื่อๆ ยายเด้อ ให้ได้นำกันสู่ผู้สู่คนเด้อ ไผทาน 10 ตลอดถึงทานห้า ให้ได้เป็นเทวาสันฟ้าย้อนย้อนในยายเด้อ ทานอาภรณ์แม่นผ้าโยมป่า จงเจริญ ขอให้เขาเอิ้นเศรษฐีใหญ่ในเมืองคน คำว่าจนหรือทุกข์กะยาสมีมาต้องเน คันแม่นเลี้ยงควายดอนแม่นโตเขาคำในโยมพ่อโยมแม่ หมู่เจ้าน่ะเลี้ยงควายดำแม่นโตเขาแก้ว คันแม่นเลี้ยงใหญ่แล้วขายได้ดอกขากวน ถ้าแม่นมาฟังเทศน์ให้พ้อแท่งทองคำเน่ หมู่จะมาฟังธรรมให้พ้อหนอนิลแก้ว คันแม่นขึ้นไปแล้วกลับขึ้นเมือ พ้อกองมีค่า มณีโชโจดเมาให้เขาเหลื่อมดอกจวนเน่ ขอให้คุณโยมเจ้าเจริญพรดอกทั้งสี่ มีอายุวรรณังสุขังพลัง ทั้งชาตินี้และชาติหน้า เอ้ย กะลุงปานเน่ ให้อยู่ดีนั่นละนะ ศรัทธา จากก่อนเด้ อ ไปก่อนเด้อ เมือเด้อแม่ครัวเด้อ จากก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ ไปละเด้อวังวัง ให้เว้าคือทางบ้านนะ ต่อยายมันบ่สวง จากก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ ไปละเด้อวังวัง กลับคืนทางศรีสะเกษ เหตุมาเทศน์นอเรียบร้อย มหาน้อย สิสงพรสำเด้อเจ้า หมู่กาโยมเด้อยายเด้อ เด้อ อันนี้มนต์อาจารย์สายทานลา แล้วก็อาจารย์สุรชัยลา อันนี้มนต์เด้อ อันนี้มนต์อาจารย์สายทานลา อาจารย์สุรชัยก็ลาคือกันได้ ดนๆ มาเทื่อ
ขอเก่า